การแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันสิบหก ในช่วงสุดสัปดาห์นี้เข้าสู่นัดที่ สิบสอง ของฤดูกาล บิ๊กแมตช์เป็นการพบกันระหว่างไอเดียขอนแก่นเปิดบ้านรับการมาเยือนของสุพรีมชลบุรีอีเทคโดยมีตำแหน่งรองจ่าฝูงเป็นเดิมพัน ก่อนลงสนามสุพรีมชลบุรีอีเทคหลังอันดับที่ สาม ชนะ เจ็ด แพ้ สี่ เก็บได้ ยี่สิบสาม คะแนน ขณะที่ไอเดียขอนแก่นชนะ แปด แพ้ สาม เก็บได้ ยี่สิบสี่ คะแนน ซึ่งหากสุพรีมชลบุรีอีเทคสามารถบุกไปเก็บชัยชนะ สามต่อศูนย์ เซต หรือ สามต่อหนึ่ง เซต จะขยับขึ้นเป็นรองจ่าฝูงทันที รายชื่อนักกีฬาสุพรีมทั้ง สิบสอง คน จะยึดผู้เล่นชุดเดิมที่เอาชนะคิงกรุงเทพมหานครมาได้เมื่อสัปดาห์ก่อน โดยชุดแรกประกอบไปด้วย วิลาวัณย์อภิญญาพงศ์ อัชราพรคงยศ ปริญญาพานแก้ว รัตนาพรสนวนรำ แอชลีย์เฟรเซอร์ และมาซินยา โดยมีสุภัทราไพโรจน์กับปีนุชแป้นน้อย เป็นตัวรับอิสระ พร้อมกันนี้ สุพรีมชลบุรีอีเทคยังได้อาจารย์นิพนธ์แจ่มแจ้ง ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนคนเก่ง กลับมาคุมทีมข้างสนามอีกครั้ง เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเพื่อแมตช์นี้โดยเฉพาะ
สำหรับเกมในวันพรุ่งนี้นะครับเจอกับ ไอเดียขอนแก่นนี่ เราก็มีความพร้อม นะร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจากการเก็บตัวนักกีฬาบางส่วนก็เข้าร่วมซ้อมทีมชาตินะครับ ก็วันพุธก็กลับมา ร่วมซ้อม ในนามทีมสุพรีม ก็มีความพร้อมในการที่จะเจอกับขอนแก่นคิดว่าเป็นเกมที่สนุก ตื่นเต้นนะเพราะว่าฝีมือก็คู่ขี้สูสีกัน นะครับเราก็ประมาทไม่ได้เพราะเรา เข้ามาเล่นในถิ่นเสือนะครับ เราก็ต้องพยายามนะควบคุมอารมณ์ นะครับแล้วก็ทำทักษะให้มันสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น นะครับถ้าใครพลาด มากกว่ากันก็จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปในที่สุด เราก็หวังว่าเราจะพลาดน้อยกว่า ไอเดียขอนแก่นครับ
สำหรับเกมระหว่างไอเดียขอนแก่นกับสุพรีมชลบุรีอีเทคจะแข่งขันกันณยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่ง สนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่น ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป และสามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง True for You และช่อง True Sport เจ็ด